พระธรรมโยบบทที่ 27 โยบกล่าวต่อไปว่า ตราบใดที่พระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงปฏิเสธที่จะให้ความยุติธรรมแก่ข้า องค์ทรงฤทธิ์ผู้ทำให้ข้าลิ้มรสความขมขื่นในวิญญาณ ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่ข้ายังมีลมปราณจากพระเจ้า ตราบนั้นริมฝีปากของข้าจะไม่กล่าวคำชั่ว และลิ้นของข้าจะไม่กล่าวคำหลอกลวง ข้าจะไม่มีวันยอมรับว่าพวกท่านเป็นฝ่ายถูก จนตายข้าก็ขอยืนยันว่าข้าซื่อสัตย์สุจริต ข้าจะยึดมั่นในความชอบธรรมของข้า และไม่มีวันปล่อยวาง มโนธรรมของข้าจะไม่ตำหนิข้าตราบชั่วชีวิต ขอให้ศัตรูของข้าเป็นเหมือนคนชั่ว ขอให้ปฏิปักษ์ของข้าเป็นเหมือนคนอยุติธรรม เพราะคนอธรรมจะมีความหวังอะไรเมื่อเขาถูกตัดขาด เมื่อพระเจ้าทรงฆ่าชีวิตเขาไป เมื่อความทุกข์ลำบากมาถึงเขา พระเจ้าทรงฟังเสียงร่ำร้องของเขาหรือ เขาจะปิติยินดีในองค์ทรงฤทธิ์หรือ เขาจะร้องทูลพระเจ้าตลอดเวลาหรือ ข้าจะสอนท่านถึงเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า จะไม่ปิดบังวิถีทางขององค์ทรงฤทธิ์ ท่านเองก็รู้เห็นทั้งหมดนี้แล้ว ทำไมจึงยังพูดเหลวไหลอย่างนี้อีก นี่คือชะตากรรมที่พระเจ้าทรงกำหนดให้แก่คนชั่วร้าย และเป็นมรดกที่คนอำมหิตได้รับจากองค์ทรงฤทธิ์ ถึงแม้ลูกหลานของเขาจะมากมาย แต่ก็จะตกเป็นเหยื่อของคมดาบ และวงวานของเขาจะไม่มีวันได้กินอิ่ม ผู้ที่รอดชีวิตอยู่ก็จะถูกนำไปสู่หลุมศพด้วยโรคระบาด ภรรยาม่ายของพวกเขาก็ไม่คร่ำครวญถึงพวกเขา ถึงแม้เขาสะสมเงินไว้มากมายดังฝุ่นธุลี และมีเสื้อผ้าเป็นกองกองเหมือนกองดินเหนียว ผู้ชอบธรรมจะนำสิ่งที่เขาสะสมไว้มาสวมใส่ และคนไร้ผิดจะเอาเงินของเขามาแบ่งปันกัน บ้านที่เขาสร้างขึ้นเหมือนรังของดักแด้ เหมือนกระท่อมที่คนยามสร้างขึ้น เขานอนลงบนกองเงินกองทอง แต่เขาจะไม่ได้ทำเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา ทุกอย่างก็สูญสิ้นไป ความสยดสยองจู่โจมเขาจนตั้งตัวไม่ติด เหมือนน้ำท่วมฉับพลัน และพายุร้ายซัดเขาหายไปในยามราตรี ลมตะวันออกพัดพาเขาหายไป กวาดเขาไปจากที่อยู่ มันม้วนตัวซัดกระหน่ำเขาอย่างไม่ปราณี ขณะที่เขาพยายามจะหลบหนีให้พ้นอำนาจของมัน มันก็ปรบมือเยาะเย้ย และซัดเขาหลุดลอยไปจากที่ของเขา
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโยบบทที่ 27 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 6 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าข้ายึดความชอบธรรมของข้าไว้ มั่นไม่ยอมปล่อยไป จิตใจของข้าไม่ตำหนิข้า ไม่ว่าวันใดในชีวิตของข้า พี่น้องครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนบนโลกใบนี้ ซึ่งเป็นโลกที่อยู่ใต้ความบาป ดังนั้นจะมีการทดลองให้คริสเตียน ตัดสินใจออกนอกลู่นอกทาง ออกจากหลักการของพระเจ้าเสมอ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามารซาตานอยู่รอบๆตัวเรา เหมือนสิงโตคำราม และไปเสาะหาผู้ที่มันจะกัดกินได้ และมารซาตานก็จะส่งการทดลองต่างๆมาให้กับคริสเตียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทดลองในเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง การทดลองในเรื่องของความสำเร็จการมีชื่อเสียง การทดลองในเรื่องความผิดบาปทางเพศ ซึ่งเราเรียกว่า 3G คือ Go Girl และ Glory นั่นคือการทดลองที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคริสเตียนทุกคน วิธีหนึ่งที่จะทำให้เราซึ่งเป็นคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกแห่งความบาป เหมือนกับเดินใน นะครับสนาม สงครามที่มีการวางระเบิดนะครับ เหมือนกับที่ คนบางประเทศนะครับ ขาขาดกันมากมาย เพราะว่าประเทศนั้นนะครับเคยอยู่ในสงครามมาก่อน และศัตรูได้มาฝังระเบิดไว้ในทุ่งนาต่างๆ ปรากฏว่าแม้เลิกสงครามแล้ว ยังไม่สามารถเก็บกู้ระเบิดได้ คนที่เดินไปในทุ่งนาไปทำไร่ไถนาจะต้องพบกับความเสี่ยงมาก และทั้งอำเภอใน หมู่บ้านนั้น มีคน ขาขาดไปมากมาย เพราะว่าเสี่ยงที่จะเจอกับระเบิด นั่นก็เหมือนกันละครับ เมื่อเราเป็นคริสเตียน เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ แล้วก็เสี่ยงที่จะเจอต่อ การทดลอง เป็นเหมือนระเบิด ที่มันฝังไว้ในพื้นดินที่เรามองไม่เห็น และวิธีหนึ่งที่เราจะให้เราชนะการทดลอง ไม่ทำความบาปก็คือ การยึดมั่นการตัดสินใจ ยึดมั่นในความถูกต้องไว้เสมอ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกข้ายึดความชอบธรรมของข้ามั่นไว้ไม่ยอมปล่อยไป เราต้อง ตัดสินใจยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมเราไม่ยอมประนีประนอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องและแม้นว่าจะต้องสูญเสียผลประโยชน์ก็ตามพี่น้องครับถ้าเราทำความบาป จิตสำนึกของเราซึ่งเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราจะเป็นเหมือนกับเครื่องจับความร้อนในอาคารสำนักงานที่จะร้องเตือนหรือจะมีสัญญาณบางอย่างออกมาเมื่ออาคารนั้น เพลิงไหม้หรือมีความร้อนที่ผิดปกติ เช่นเดียวกันเลยครับจิตสำนึกของเราก็คืออุปกรณ์ที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของพวกเราทุกคนมันจะร้องออกมามันจะเตือนเรามามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังออกนอกลู่นอกทางออกจากหลักการพระคัมภีร์จิตสำนึก เป็นตัวบอกว่าเรากำลังจะเดินไปในทางที่ไม่ถูกต้อง พี่น้องครับจิตสำนึก เป็นสิ่งที่เจ้าใส่ไว้ในใจของเราถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเรารู้สึกวุ่นวายใจ ถ้าเรารู้สึกผิด ต่อการตัดสินใจ บางอย่าง ต่อการคิดบางอย่างต่อการพูดหรือการกระทำบางอย่าง นั่นแสดงว่า เราคงจะทำบาปแล้ว และเราจะต้องตอบสนองเมื่อจิตสำนึกมาเตือนเราให้เรารู้สึก ไม่สบายใจวุ่นวายใจเราต้องไหมฮะกลับใจใหม่ และสารภาพบาปกับพระเจ้าในทันที เมื่อเป็นอย่างนี้จิตสำนึกของเราก็จะกลับมาทำงานตามปกติ คนปกติก็เมื่อเจอกับ การทดลองเมื่อทำความบาปจิตสำนึกก็จะร้องเตือนฟ้องเมื่อจิตสำนึกฟ้อง เราก็จะกลับใจสารภาพบาปต่อพระเจ้าตาม1ยอห์นบทที่1ข้อที่9พระเจ้าก็ยกโทษให้กับเราแล้วก็กลับมาเดินในทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง จิตสำนึกก็หยุดฟ้องไม่มีไฟแดงก็เป็นไฟเขียวตามปกติ แต่บางคนที่เป็นคริสเตียนแล้ว อาจจะ ทำใจแข็งกระด้าง เมื่อทำบาปบางอย่างเมื่อจิตสำนึกเตือนจิตสำนึกฟ้องไฟแดงขึ้นมาแล้วปรากฏว่าทำใจแข็งกระด้าง เรารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้อง เรารู้ว่าการมีกิ๊กเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเรารู้ว่าการโกงฉ้อโกงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเรารู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเรารู้ว่าการทำธุรกิจสีเทาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเรารู้ว่าการประกอบอาชีพบางอย่างเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และ เรายังคงทำอยู่ เราฝืน จิตสำนึกของเราเราได้ยิน เราได้เห็นไฟแดงแต่เราไม่สนใจเราฝ่าไฟแดงและเราทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินเสียงของจิตสำนึก เมื่อเราทำแบบนี้บ่อยครั้งเข้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจิตสำนึกของเราก็จะไม่ฟ้องอีกต่อไป เมื่อเราทำความบาปบ่อยครั้งจนเป็นนิสัย จนเคยตัวฝืนจิตสำนึกของเราบ่อยต่อไปจิตสำนึกเมื่อ เราทำบาปก็จะไม่ฟ้องละ คือฟ้องแต่เราไม่ได้ยินก็เหมือนกับไม่ฟ้องละ สีแดงจะไม่เกิดขึ้นละไม่มีไฟแดงละเพราะเรามองไม่เห็นเป็นไฟเขียวตลอดเลยนี่เรียกว่าการ ที่เราฝ่าฝืนจิตสำนึกของเราอันนี้อาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมคนที่เป็นคริสเตียนแล้วคนที่รับพระลักษณะความบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตแล้วถูกไหมครับพระเจ้าที่บริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราทำไมคนคนนั้นยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปต่อไปได้ พี่น้องครับผมไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจะไม่ทำบาปเลย แต่ผมหมายความว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความบาป การทำบาปเป็นบางครั้งเพราะความผิดพลาดความอ่อนแอ เมื่อพ่ายแพ้การทดลอง แตกต่างกับการทำความบาปเป็นนิสัย การทำความบาปเป็นประจำสม่ำเสมอ ทั้งที่รู้ว่าบาปนั่นเรียกว่าดำเนินชีวิตในบาปทั้งการกระทำความบาปเป็นบางครั้งบางคราวกับการดำเนินชีวิตในความบาปนั้นแตกต่างกันคนที่เป็นคริสเตียนแล้วอาจจะเผลอพลาดกระทำความบาปเป็นครั้งเป็นคราวได้แต่คนที่เป็นคริสเตียนที่แท้จริง จะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปคือทำบาปได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกอะไรเลยถ้าเขาทำอย่างนั้นได้ คำตอบก็คือ เขาดื้อขัดขืน ไม่ฟัง ไม่ยอมฟังจิตสำนึกของเขาที่ฟ้องตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เตือนตั้งแต่ครั้งแรกๆเขาทำให้จิตใจของเขาแข็งกระด้างจนในที่สุดแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยกับบาปซึ่ง กำลังกระทำอยู่ไม่รู้สึกเลยว่าการดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปนั้นเป็นสิ่งที่ ผิดจากน้ำพระทัยพระเจ้าแต่จะแก้ตัว พยายามหาเหตุผลพยายามจะบิดเบือนข้อพระคัมภีร์เพื่อจะทำให้รู้สึกว่าเรา ไม่ได้กระทำความบาป พยายามที่จะ ขัดขืนจิตสำนึกของเราเมื่อเป็นเช่นนี้การดำเนินชีวิตคริสเตียนก็จะอันตรายมากพระคัมภีร์ก็พูดถึงถ้าเราทำอย่างนี้ไปตลอดจิตสำนึกของเราก็จะเป็นไงฮะอับปางลง นะเหมือนเรือนะครับที่ อับปางลง กลางทะเลเจอคลื่นมรสุมก็อับปางก็จมลงนั้นจิตสำนึกของเราก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันในวันหนึ่งเมื่อวันนั้นมาถึงมันก็อาจจะสายเกินไปก่อนที่เราจะกลับใจใหม่ดังนั้นให้เราระมัดระวังรักษาจิตสำนึกให้ดีอย่าขัดขืนมโนธรรมมโนธรรมของมนุษย์เป็นประทีปของพระเจ้าที่ใส่เข้ามาในใจของเราอาเมนไหมครับให้เราทางพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรารู้ว่ามโนธรรมของพระเจ้าเป็นดวงประทีป ที่ใส่เข้ามาในใจของมนุษย์ทุกคนเพื่อจะเตือนเราไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางเป็นเหมือนกับเครื่องที่ตรวจจับความร้อนในอาคารขอพระเจ้าให้เราฟังเชื่อ และไม่ฝืนมโนธรรมของเราเมื่อพระเจ้าเตือนเราในบางเรื่อง ขอพระเจ้าช่วยเหลือคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ถ้าพระเจ้าเตือนเขา ในบางเรื่องที่เขากำลังฝืนมโนธรรมอยู่ให้เขากลับใจใหม่ ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีการได้ถามเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตามพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งมันก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับ เราจะสั่งด้วยกันนะครับทั้งเรื่องของตัวเองและเรื่องของคนอื่น ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากทุกร่างกาย ที่ฟังอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ อาเมน ขยับตัว ทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมครับซ้ายมือของท่านมี QR code สแกนหรือถ่ายรูปเข้าไปก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่างๆวันนี้เมื่อฟังลิงก์มานาจารย์ใหญ่ฟังจบแล้วอย่าลืมส่งลิงก์นะครับมานาจารย์ใหญ่ ไปให้คนที่ท่านคิดว่าเขาควรจะได้รับประโยชน์จากการนะครับเรียนพระคัมภีร์ทุกเช้าวันละนิดทุกๆวันส่งลิงก์ไปให้เลยครับแล้วก็ให้เขาเข้ามาฟังนะครับตอน 9 โมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาเข้ามาตอน 9 โมงเช้าก็ยังมาตามย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ตลอดเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หา ท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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  ท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์แล้ว อา
เมน อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข